อ่ะชุดที่สิบนะครับกับครึ่งหลัง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ข้อที่สิบเอ็ดครับจันเพนนำสารที่เป็นของเหลวใสไม่มีสีแบ่งเป็นสามส่วนนะครับข้อส่วนที่หนึ่งตั้งทิ้งไว้ไม่เป็นตะกอนส่วนที่สองทดสอบลิตมัสปรากฏว่าลิตมัสไม่เปลี่ยนส่วนที่สามระเหยแห้งปรากฏว่าพบของแข็งสีขาวสิ่งหนึ่งที่เรารู้จากจันเพนก็คือสารตัวนี้เป็นสารละลายสมบัติเป็นกลางเพราะลิตมัสไม่เปลี่ยนถูกปะจะเป็นสีไหนก็ตามแต่เออโทษนำไปทดสอบลิตมัสสีแดงใช่ปะลิตมัสสีแดงแสดงว่าไม่เปลี่ยนสีแสดงว่ามันไม่ใช่เบสนะที่เรารู้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเป็นสารละลายที่ไม่ใช่เบสนะครับนะฮะตอบข้อสาม ของเหลวใสนะครับไม่มีสีเพราะนั้นเป็นเนื้อเดียวนะฮะจะเป็นคอนลอยไม่ได้ สิบสองนะครับเมื่อนำกำมะถันแกงเกลือแกงนะฮะการบูรและน้ำมาผสมกันถ้าต้องการแยกกำมะถันออกจากสารเหล่านี้ควรใช้วิธีการใดตามลำดับ นะฮะอันดับแรกสุดต้องกำจัดการบูรก่อนต้องระเหิดก่อน นะฮะต้องระเหิดก่อนนะครับเสร็จปุ๊บก็เอามาละลายน้ำถูกไหมฮะละลายน้ำนะครับก็คือเอามาสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับแล้วก็กรองนะฮะเพราะฉะนั้นหลักการคร่าวๆก็คือเราอาจจะละลายน้ำก่อนก็ได้นะครับก็คือเอาไปกรองนะฮะอันนี้ก็คือเอาเรียกว่าเอาไปกรองเพราะมันมีน้ำผสมอยู่นะเออเพราะนั้นนี่เป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะก็คือตอนนี้ไอ้นี่ละลายรวมก็จะมีสองตัวที่แยกที่ไม่ละลายคือกำมะถันกับการบูรก็กรองก่อนแล้วก็ระเหิดตามตอบข้อสามครับ สิบสามนักเรียนคนหนึ่งนะฮะนำน้ำจากบ่อนะฮะซึ่งไม่เคยเกิดฟองกับสบู่มาต้ม นะฮะพบว่ามีตะกันอยู่ในกาครับเมื่อขูดตะกันไปทดสอบหยดไฮโดรคลอริกพบว่าเกิดแก๊สทำให้น้ำปูนใสขุ่นลองเปรียบเทียบกับน้ำในบ่อของเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยเกิดฟอง นะแต่เมื่อต้มเกิดฟองได้ดีนะฮะนักเรียนคนนี้สรุปว่าน้ำในบ่อของเพื่อนเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวและที่มีแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบวิธีการทดสอบของนักเรียนคนนี้เพียงพอต่อการทดสอบหรือไม่นะฮะต่อการสรุปผลหรือไม่ นะฮะเออประเด็นของเด็กคนนี้ที่ทำงานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแต่แรกเนี่ยน้ำที่บ้านตัวเองก็ไม่เกิดฟองแล้วก็มีตะกันก็เลยขูดตะกันไปหยดไฮโดรคลอริกเกิด ซี โอ ทู ขึ้นถูกไหมฮะเกิด ซี โอ ทู ขึ้นซึ่งเรารู้ได้ไงเป็น ซี โอ ทู เพราะว่าน้ำปูนใสมันขุ่นนะจึงไปทำกับบ้านเพื่อนดูนะซึ่งไม่ค่อยเกิดฟองเหมือนกันนะพอมาต้มแล้วเกิดฟองได้ดีจึงบอกว่าน้ำเป็นกระด้างชั่วคราวนะที่มีแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบถามว่าสรุปผลได้ไหมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ถามว่าพอไหมจริงๆไม่พอเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นแคลเซียมเปล่า ถูกปะคืออีเด็กคนเนี้ยจะไปจะไปบอกไม่ได้ว่าเออเนี่ยเป็นแคลเซียม ถามว่าเป็นแมกนีเซียมมันจะรู้ไหม เออไม่รู้แต่ข้อแรกเนี่ยบอกได้ถูก คือบอกได้ว่าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวบอกได้ นะฮะและการต้มเป็นการรักษาจริง นะครับเป็นการรักษาจริงๆเพราะเอาไปต้มเนี่ยจะทำให้แคลเซียมนะหรือไฮโดรเจนเออหรือหรือหรือแมกนีเซียมก็ได้นะแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยไปต้มแล้วเนี่ยเราจะได้แคลเซียมคาร์บอเนตออกมานะกับน้ำ นะ ปากกาเป็นอะไรเนี่ย เพราะนั้นสิ่งที่รู้แน่ๆจากตรงนี้ก็คืออะไรก็คือเราจะรู้ว่าสมการไม่ได้ดุลนะฮะ <laughs> รู้นะฮะสมการไม่ได้ดุลนะฮะสิ่งที่เรารู้แน่ๆจากตรงนี้ก็คือ อีเพื่อนคนเนี้ย นะฮะรู้ว่าบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นเพราะต้มแล้วหายนะฮะบอกได้เพราะฉะนั้นจริงๆข้อหนึ่งเนี่ยโอเคเลยนะ ข้อสองเพียงพอเพราะเมื่อทดสอบกับสบู่ไม่ค่อยเกิดฟองจึงเป็นสมบัติของน้ำกระด้างอันนี้ดูห่วยแตกมากไม่ควรตอบ ข้อสามบอกไม่เพียงพอเพราะขาดการทดสอบตะกันนะฮะจากบ่อเพื่อนบ้านนะก็ถ้าจะทดสอบแบบนี้ไม่ต้องทดสอบก็ได้ นะฮะข้อสี่ไม่เพียงพอเพราะการต้มในสารประกอบในน้ำเปลี่ยนเป็นสารที่เป็นปฏิกิริยาได้ดีอะไรไม่รู้นะฮะตอบข้อหนึ่งนะฮะดีที่สุดละ แต่จริงๆถามว่าดีเพียงพอไหมก็ไม่เพียงพอต่อการสรุปว่าเป็นแคลเซียมนะฮะเพราะไม่รู้ว่าเป็นแมกนีเซียมเปล่า นะฮะแต่พอแต่ก่อนต่อต่อต่อการสรุปว่าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวนะครับ สิบสี่เมื่อใช้น้ำยาล้างจานทำความสะอาดบริเวณที่เป็นคราบน้ำมันปรากฏว่าคราบน้ำมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆนักเรียนคิดคิดว่าน้ำล้างจานมีสมบัติเหมือนกับสมบัติใดของ ของ ของร่างกายมนุษย์นะครับก็เหมือนน้ำดีครับ นะทำให้ไขมันแตกตัวนะฮะอันนี้ความรู้จาก จากอะไรเนี่ยจากชีวะนะครับ เคมีอยู่ไหนเนี่ยนะน้ำยาล้างจานนะฮะนะ สิบห้าชาคริตนำน้ำด่างนะโทษนำด่างทับทิมและผงถ่านยา หนึ่งจุดห้า กรัมใส่ในน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบคนให้ทั่วมากรองด้วยกระดาษกรองนักเรียนคิดว่าสารที่ผ่านกระดาษกรองได้ควรมีสมบัติเป็นอย่างไร นะครับ ด่างทับทิมเป็นสีม่วงถูกไหมฮะหรือสีชมพูเพราะฉะนั้นตัวที่ผ่านกระดาษกรองไอ้ผงถ่านไม่ละลายน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นพอกรองปุ๊บสิ่งที่ติดอยู่ในกระดาษกรองคือผงถ่านด่างสารละลายด่างทับทิมจะไหลลงมาซึ่งมีลักษณะใสและสีชมพูตอบข้อหนึ่งครับ นะเพราะด่างทับทิมละลายน้ำได้ดีก็โอเคนะตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก สิบหกฮะมีขั้นตอนทำน้ำประปามาอีกแล้วครับถามว่าหมายเลขใดในการทำน้ำประปาทำให้ปราศจากสีและกลิ่นเพราะเหตุใด นะฮะเออข้อสองบอกว่าตรงสองก็คือเติมปูนขาวและคลอรีนช่วยดูดสีและกลิ่นนะฮะเติมคลอรีนไม่ได้ช่วยดูดสีและกลิ่นนะฮะ นะฮะเติมคลอรีนในกำจัดฆ่าเชื้อนะครับ ข้อสอง เติมปูนขาวและถ่านหินแอนทราไซต์ช่วยดูดสีและกลิ่นนะฮะถ่านหินแอนทราไซต์ไม่น่าเติมนะถ่านหินแอนทราไซต์น่าจะเป็นการกรองมากกว่าน่าจะอยู่เบอร์สาม นะครับถ่านเบอร์สามนะฮะตอบเบอร์สามนะฮะเพราะทรายและถ่านหินแอนทราไซต์ช่วยดูดสีและกลิ่นนะครับอันนี้ชัวร์สุดเพราะคลอรีนไม่เกี่ยวนะฮะผิดที่คลอรีนเนี่ย นะฮะอันนี้ผิดที่เบอร์สองนะครับ เพราะว่าถ่านหินแอนทราไซต์ไม่ได้เติมนะฮะมันอยู่ในระบบกรอง สิบเจ็ดนะฮะตรวจสอบแหล่งน้ำดังนี้ฮะเขามีแหล่งน้ำมาให้เรียบร้อยถามว่านักเรียนคิดว่าแหล่งน้ำใดเหมาะสำหรับเอามาใช้ประโยชน์ที่สุดก็คือตัวไหนเป็นน้ำดีที่สุดถูกไหมฮะก็แนะนำว่าไอ้กลิ่นฉุนไม่ควรใช้แน่ๆนะกลิ่นตะกอนโรยมาเลยฮะนะ ดี โอ กับ บี โอ ดี ฮะ ดี โอ ต้องสูงๆครับก็มีอันนี้ฮะสองตัวนี้สูงดี นะ บี โอ ดี ก็ควรต้องต่ำๆครับก็มีตัวนี้ที่ดูโอเค นะไม่มีกลิ่นไม่มีสีน้ำใสเอาน้ำ C ฮะ นะอ่ะดูตารางอีกทีหนึ่งเนาะ เอาน้ำ C นะครับเพราะว่า ดี โอ สูง บี โอ ดี ต่ำนะครับ สิบแปด สาร X รวมกับสาร Y ได้สารละลายทิงเจอร์ไอโอดีนที่มีความเข้มข้นร้อยละแปดโดยน้ำหนักสาร X ถ้าสาร X คือเกล็ดไอโอดีนข้อใดถูกต้องนะครับ สาร Y คือเอทิลแอลกอฮอล์สาร Y คือเมทิลแอลกอฮอล์ไม่ใช้แน่ๆฮะอันนี้เป็นแอลกอฮอล์อันตรายนะครับแอลกอฮอล์ไม้นะครับตาบอดนะฮะกินแล้วตายนะครับใช้ตัวนี้ฮะเอทิลแอลกอฮอล์หรือที่เราเรียกว่าเอทานอลนะฮะชื่อ ชื่อทาง ชื่อทางทางการนะฮะทางเขาเรียกว่าวิธีการอ่านแบบ ไอ ยู แพค นะครับซึ่งก็ได้รับการยอมรับสำหรับพวกนักเคมีเนี่ยก็จะเรียกเอทานอลนะแต่เอทิลแอลกอฮอล์เป็นชื่อ common name นะครับเป็นชื่อสามัญนะฮะ สาร X นะครับคือเกรดไอโอดีนนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการใส่ก็คือ แปด กรัมนะฮะในเอทิลแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะฮะหรือ สิบสอง กรัมในเอทิลแอลกอฮอล์จนได้สารละลายหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรไอการใส่แบบรวมแบบนี้อย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่าปริมาตรมันเท่าไหร่กันแน่เพราะฉะนั้นพี่กิตคำนวณตัวนี้นิดนึง นะฮะสารละลายรวมคือหนึ่งร้อยห้าสิบถูกป่ะเพราะเขาบอกว่า เติมเอทิลแอลกอฮอล์จนได้สารละลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะนั้นสารละลายคือหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะมีเกล็ดไอโอดีนอยู่สิบสองกรัมเพราะฉะนั้นถ้า solution ตอนนี้เราอยากได้เท่าไหร่มันร้อยละแปดใช่ป่ะเพราะนั้นก็เทียบหนึ่งร้อยฮะหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรก็ควรจะมีอยู่เท่ากับสิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วคูณกับหนึ่งร้อย เลขที่ออกคือ หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย หารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบได้แปดครับพอดีเลยฮะแปดกรัมก็คือแปดกรัมในหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรหรือร้อยละแปดนะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักต่อปริมาตรนั่นเองตอบข้อสองครับ สิบเก้ามีสารสีขาวสี่ชนิดเกลือคาร์บอเนตเกลือแกงแป้งน้ำตาลนะครับแล้วก็กลูโคสนะฮะ บรรจุขวด ที่ไม่มีฉลากบอกชื่อสารนักเรียนคนหนึ่งได้เลือกสารขึ้นมาสามตัวบันทึกผลการทดลองเอาไว้นะครับถามว่าใครเป็นใครบ้างเนี่ยอ่าใช่ถามว่าใครเป็นใครบ้างมาเช็คกัน นะครับเออละลายน้ำแล้วไม่ละลายนะฮะอีสามตัวนี้ใครละลายบ้างเนี่ยเกลือคาร์บอเนตนี่ไม่ละลายนะอ่าตีกากบาทนี่ไม่ละลายเกลือแกงละลายแป้งไม่ละลายน้ำตาลละลาย นะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่รู้ไม่รู้อะไรเลยถูกไหมฮะมันมีการทดสอบคือการละลายน้ำเผาในช้อนโลหะนะฮะแล้วก็เติมไฮโดรคลอริก คนที่เติมไฮโดรคลอริกแล้วเกิดฟองแก๊สได้ให้รู้เลยฮะว่าเกลือคาร์บอเนตแน่ๆ ถูกป่ะเพราะนั้นมีโอ้ยเกิดฟองแก๊สแล้วทำให้น้ำปูนใสขุ่นด้วยนะฮะ work สุดๆนะฮะเพราะนั้นเบอร์หนึ่งที่หยิบมาที่นี้ที่นี้น่าจะเป็นคาร์บอเนตครับอันนี้เบอร์หนึ่ง นะได้แล้วเสร็จแล้วหนึ่งตัว นะครับไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำนะถูกป่ะเพราะมีสี่อันหยิบมาสาม เบอร์สองบอกว่าไม่ละลายน้ำเผาแล้วติดไฟมีเขม่าเหลือของแข็งสีดำนะฮะไม่เกิดฟองแก๊สแต่ไม่ละลายด้วยไม่ละลายนี่มีอีกตัวหนึ่งถูกปะคือแป้งเพราะนั้นเบอร์สองคือแป้งครับ เบอร์สามละลายติดไฟมีเขม่าเหลือของแข็งสีดำไม่เกิดฟองแก๊สเพราะฉะนั้นเบอร์สามนี่มีของแข็งสีดำเหลืออยู่ไม่ทางไม่มีทางเป็นเกลือเพราะเกลือจะไม่ไหม้เป็นสีดำถูกไหมฮะตัวที่เป็นสีดำคือน้ำตาลฮะเป็นเบอร์สาม นะเพราะฉะนั้นตอบข้อนี้คือเกลือคาร์บอเนตแป้งและน้ำตาลครับ เกลือคาร์บอเนตแป้ง น้ำตาลนะฮะตอบ choice ข้อหนึ่ง นะเร็วไปไหมฮะ ถ้าเร็วไปไป pause นะนะครับ ยี่สิบ A B C D เป็นวิธีการแยกสารนะฮะถามว่าวิธีข้างต้นนะครับเหมาะสมในการแยก Z ออกดีที่สุดนะครับ ของแข็งแขวนลอยในของเหลวนะฮะอันนี้ใช้วิธี A นะแขวนลอยคือไม่ละลายใช่ไหมวิธี A ควรจะเป็นการกรองครับปอกปอกปอกข้อนี้ผิด นะ นะ เอ่อ ของสารละลายของเหลวของแข็งในของเหลว B แยกได้ของเหลว C แยกได้ของแข็ง B เนี่ยควรจะเป็นการกลั่น นะครับเพราะแยกได้ของเหลวเนาะ C ควรจะเป็นการระเหยแห้งนะครับระเหยแห้งเพราะนั้นเอาดู C ระเหยแห้งก่อนก็ได้ C ระเหยแห้งมีไหมนี่ฮะเอาผิดด้วย นะนี่มีแต่ตกผลึกฮะแต่ตกผลึกก็โอเคนะทำได้ทำได้ทำได้นะทำได้ นะฮะ นะถ้า B เนี่ยแยกได้ของเหลวนี่น่าจะเป็นการกลั่นนะครับมีอันเดียว นะฮะ สุดท้ายนะครับสารละลายสองชนิดผสมกันเลือกใช้วิธี D ก็คือต้องกลั่นลำดับส่วนเลย นะเพราะอุณหภูมิเป็นไงเนี่ยรู้ป่ะ ไม่รู้ถูกป่ะก็ถ้าไม่รู้ก็อันดับส่วนมาก่อนนะนานหน่อยแต่ชัวร์วิธีการนะครับก็น่าจะตอบ choice ข้อที่ หนึ่งนะครับ ข้อยี่สิบเนาะเรียบร้อยฮะกับชุดที่สิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อชุดที่สิบเอ็ดนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะน่าจะโอเคขึ้นนะครับนะฟังไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงครับข้อสอบก็มีทั้งตองทั้งดีนะก็ว่าว่ากันไปนะครับก็หวังว่าน่าจะช่วยให้พวกเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ชุดที่สิบเอ็ดกันต่อนะฮะโอเคครับ